พูดได้คำเดียวว่าสุดปังสำหรับแบรนด์ SHIDA นำทัพโดยลูกทุ่งหนุ่มหล่ออารมณ์ดี "เบิ้ล-ปทุมราช" ที่วันนี้ทุ่มสุดตัวสวมบทบาทใหม่ในฐานะบอสเบิ้ล ชิดะ ควงแขนมากับนมนรร ชื่นสุวรรณหรือบอสบลู ชิดะ เข้ากราบสักการะ พร้อมร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา งานนี้หนุ่มเบิ้ลจัดเต็มด้วยการร่ายเพลงพิณสุดไพเราะ เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณลานบวงสรวงวัดป่าคลอง สิบเอ็ด จังหวัดปทุมธานี พร้อมตั้งเป้าต้นปี หกหก ยอดขายทะลุหลักร้อยล้าน
เป็นการเปิดตัวแหละแต่จับมือการทำธุรกิจอ่า
ใช่เป็นการเปิดตัวแต่เป็นเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับก็คือสินค้าเราชื่อว่า
จ้า
SHIDA นะครับวันนี้ก็มาในฐานะแบบไม่ได้ใช่พรีเซนเตอร์นะครับเป็นเจ้าของเป็นบอสด้วยครับเป็นบอส
อืม เป็นอะไรครับ อืมออร่าราศีจับเลย
ใช่ตอนนี้รออ้าเยอะมาก
อ่า
ออร่าออร่า
เออ
จริงๆเรามีความเล็งเห็นยังไงที่ใจอยากให้เขาเป็นบอส
จริงๆเบิ้ลเป็นน้องที่รู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็สนิทมากแล้วน้องก็เป็นแบบคนดี
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเวลาเขาทำอะไรเขาก็จริงจัง
เดี๋ยวนะพี่ ทำไมพอพูดว่าคนดีแล้วนะคะ
ไม่พี่ เวลาจะทำอะไรเราทำกับคนดีไง
คือแบบ ทำอะไรผิด
เราก็เลยบอกว่าเออถ้าแบบ
ที่ผ่านมากูทำอะไรผิด
ชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะมันไม่เหมาะ
เออ
เออ
เราต้องชวนมาทำด้วยกันเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราแบบว่าทำงานเป็นหุ้นส่วนกับคนอื่น
เออ
เพราะว่าการเป็นหุ้นส่วนมีความยากเนอะถ้าเขาไม่ได้เป็นคนดีหรือว่าคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำจริงๆอ่ะมัน
อืม ค่ะ
อืม
ยากมากๆ แต่ก็
การันตีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เห็นว่า
เป็นคนดี
เขา เขาน่าจะมีความสามารถแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็เขามีความที่
ครับ
ย้ำซะด้วยนะ
เออเขามีความเป็นเขาที่บูว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรเขาตั้งใจ
อืม
อืมอืม
อืม
ทุกอย่างผลิตภัณฑ์เขาก็จะแบบต้องเช็คต้องดูก่อนว่าเฮ้ยพี่มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องอินนะไม่งั้นเขาก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ของธุรกิจจริงๆก็คือทำด้วยกันเลยค่ะ ทุกอย่างเราต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำค่ะ เพราะว่าเบิ้ลก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก่อนจะทำก็คุยกันแบบเฮ้ยเราจะทำจริงๆไหมเพราะว่าถ้าเราทะเลาะกันเราตีกันเราเสียความเป็นพี่น้องไม่ได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆผมอยากจะบอกว่าผมตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมาผมผมพักการทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็การทำที่มีแบบรูปแบบของหุ้นส่วนหรือการทำเป็นเจ้าของมานานมากๆเพราะว่าด้วยความที่เบิ้ลพยายามอยากจะมา เขาเรียกว่าอะไรฝึกฝนตัวเองในเรื่องของวงการบันเทิงให้มากขึ้นอยากจะมาทำเพลงทำหน้าที่ในแบบที่เราไม่ได้ถนัดอย่างอย่างปีนี้ก็ได้ได้ทำหลายอย่างมากทั้งพิธีกร
อืม
พระเอกละครหรือรวมถึง
อืม
commentator ต่างๆก็เลยรู้สึกว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เบิ้ลรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ยังไม่เคยผ่านกำแพงของความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจของตัวเองเลย
จ้ะ อืมอืมอืมก็เลย
แล้วเราก็เป็นคนที่พักตรงนี้มานานมากๆเพราะว่าเบิ้ลเบิ้ลเป็นคนที่ อะไรก็ตามที่ผมยังไม่พร้อมหรือผมไม่ได้รู้สึกไม่ได้ไม่ได้ทำจาก ข้างในของตัวเองเนี่ยผมผมจะยังไม่อยากทำส่วนตัว
อืม อืม
ถึงจะเป็นหุ้นส่วนในรูปแบบที่มีค่าจ้างที่เยอะก็ตาม แต่ถ้าผมไม่ได้รู้สึกตรงนั้น และผมไม่ได้
อืม
ลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ได้รู้
อืม
ที่ไปที่มาของสินค้า ผมจะไม่กล้าทำเลย
อืมอืม
ต้องต้องขอบคุณจุดเริ่มต้นดีๆของของพี่บูแล้วก็พี่อาจนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่มาจริงๆ
อืม
ตอนแรกเรามาที่คลินิกก่อน
เออ
ผมมาดูแลเรื่องผิวพรรณร่างกายอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็ได้มานั่งคุยมานั่งพูดจากินข้าวไปไปมามาแล้วรู้สึกว่ามันมันมี
อืม
มันมีคลิกหนึ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกได้ถึงการที่อยากจะทำอะไรสักอย่างกับพี่ๆเขา
จ้ะเออ
ใช่ และเป็นปีที่เราก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์หลายๆแบรนด์มากๆด้วย
อืมอืมอืม
ซึ่งมันก็จะมีความเสี่ยงที่ว่าเฮ้ยเราเป็นพรีเซนเตอร์ทำไมถึงอยากจะมาทำเองอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากจะมีแบบนี้ของตัวเองมานานมากแล้วครับ
อืม อืม อืมอืม
และปีนี้เป็นปีที่เลยเป็นเจเพศด้วย
อืม
เป็นปีที่สำเร็จในในเรื่องของของสิ่งที่เราปรารถนามามาก
อืม
มามาหลายชิ้นแล้วนะทั้งทั้งเรื่องของละครโปรเจกต์ต่างๆก็ก็คิดว่าน่าจะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะ
อืมอืม อืม
ผ่านมันไปให้ได้และทำให้ได้คือเรื่องของธุรกิจส่วนตัว
จ้ะ
คือสินค้าของเรานะครับ ปกติถ้าเกิดว่าวัยรุ่นหรือว่าพี่ๆที่ชอบทาน
อืม
ดูแลเรื่องของภายในภายนอกเนี่ยเราจะต้องมีการแบบกินวิตามินซีกินกลูต้าเพื่อบำรุงผิว
อืม จ้ะ
อันนี้ก็ต้องทากันแดดออกข้างนอกเพื่อแบบจะให้ ผิวไม่ดำแต่เซตของเรามันชิดานี่คือเซตโคตรผิว
เออ เออ
แล้วก็โคตรแบบให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจเพื่ออะไรเนี่ย
เออ
คือมันดูแลให้ตั้งแต่ภายในถึงไปถึงภายนอก
จ้ะจ้ะ
มันคือมันครบเซตแล้วก็ สินค้าจะมีตั้งแต่การกินตัวของกลูต้าวิตามินซีรวมถึงครีมอาบน้ำครีมทาผิวอะไรเงี้ยคือดูแลครบเซต
ใช่มีหมดเลย ค่ะ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเอ่อปูทำธุรกิจอยู่แล้วถามว่าถามว่าคาดหวังกับเบิ้ลไหมคือเราคุยกัน เราคุยกันว่าเฮ้ยใช่คือเราคุยกันว่าเฮ้ยเบิ้ลถ้าเกิดว่าทำเนี่ยเราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนเบิ้ลก็พูดกลับมาเสมอที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องได้ทำด้วยกันก็คือเขาจะบอกว่าพี่เราทำด้วยกันอะมันต้องดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเราตั้งใจมากกันทั้งคู่ แล้วมันต้องปังมากอยู่แล้ว แต่จะปังมากแค่ไหนอะเอาให้เป็นสิ่งที่บนความตั้งใจของเราทั้งคู่แล้วมันได้แค่ไหน ก็คือเท่านั้น แต่ถามว่าความคาดหวังคือบูคิดว่ามันน่าจะเป็น product ที่ดังที่สุดในปีนี้
อืม
ใช่
ค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบในมุมมองผมคือผมใช้คำว่าไม่คาดหวังแต่โคตรตั้งใจดีกว่า
อืม
เพราะ
เออ
ใช่ใช่
ว่ามันมันจะได้ทำให้ความรู้สึกของคนที่มาซื้อคือผมไม่ได้มาให้เฟกเบิ้ลมาทำธุรกิจอ้างหน้า
ใช่ ค่ะ
เออ
จริงๆมันเป็นของเราจริงแล้วเรา
เออ
เรา
วิเคราะห์แล้วก็ตั้งใจทำออกมาจริงๆและเป็นเป็นสินค้าชิ้นแรกในรอบ สี่ถึงห้า ปีที่ผมแบบอยากจะทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมรู้สึกว่าตอนนี้
ใช่ เรามีตัวแทน
เรามีตัวแทนด้วยแล้วก็มีทุกช่องทางเดี๋ยวจะมีแฟนเพจแล้วก็รวมถึงเพจหลักที่เป็นของเบิ้ลด้วยใช่
อืม จ้ะ
ชิดะคอลลาเจนนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเป็นทุกช่องทางที่เรามีเป็นเอ่อโซเชียลมีเดียมีหมดค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีตัวแทนนะคะ เป็นชิดะคอลลาเจน
ครับผมก็ฝากนะครับยังไงทุกคนก็ได้เห็นในปีที่เบิ้ลเข้ามาในในวงการผมอาจจะเป็นนักร้องของวงการแต่ปีนี้เหมือนได้ทำงานจนเป็นคนของวงการ
อืม ครับ
ซึ่งอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดบ้างในเรื่องของเราเป็นคนตลก
อืม
ติดตลกอ่าเป็นคนเหมือนรู้สึกแบบโพสต์ให้คนฮาจนลืมไปว่ามันอาจจะมีผลบางอย่างกลับมาบ้างแต่เรื่องของธุรกิจเรื่องของการวางแผนชีวิตต้องยอมรับว่า ผมแต่งเพลงและเป็นโปรดิวเซอร์เองมาตลอด เพราะฉะนั้นการวางแผนทำธุรกิจปีนี้มันก็เหมือนกับเป็นการเป็นโปรดิวเซอร์ให้ตัวเองในเรื่องของธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนอกจากเพลง ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ SHIDA นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ตัวพวกเราที่ต้องใช้ตลอดทั้งเรื่องของการกินการอาบการทานะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีตัวเลขเท่าไหร่นี้เข้ามา แต่ตอนนี้นะครับผมเริ่มต้นจากการทำบุญก่อน ถ้าเกิดว่าธุรกิจตัวนี้เริ่มต้นทำในปีพศหกเราจะเริ่มต้นเอาเงินส่วนรายได้นะครับไปช่วยเด็กยากไร้แล้วก็เหมือนที่ผมทำอาจจะมีการแจกกีตาร์แล้วก็ไปหาเด็กๆที่เขาไม่มีโอกาสได้เจอผม ได้เอาธุรกิจตรงนี้ไปต่อยอดให้ทุกคนมากขึ้นครับผม